หวยฮือฮาเจอกล้วยตานีหลังโรงเรียน แตกสองยอดในต้นเดียว เอามือลูบๆถูๆสองตัวโผล่มา สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ มีกล้วยประหลาดนะคะ คราวนี้เป็นกล้วยตานีนะคะ แค่ชื่อก็แรงแล้วนะคะ กล้วยตานีนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ แต่ว่าเป็นกล้วยตานีออกสองยอดนะคะ มีต้นเดียวออกสองยอดนะคะ ไปกันเลยค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ นายสัญญาอายุ หกสิบสอง ปีนะคะ บอกว่าสมัยที่ยังทำงานเป็นนักการพันโรงอยู่นั้น ได้นำต้นกล้วยตานีมาปลูกไว้ที่โครงการไร่นาสวนผสมข้างโรงเรือนเล้าไก่ทองแผ่นนะคะ ภายในสวนหลังโรงเรียนอนุบาลวังนงตาลนะคะ โดยต้นกล้วยมีอายุประมาณ สอง ปี มีความสูงจากโคนถึงยอดประมาณ สาม เมตร โดยต้นมีลักษณะเหมือนกล้วยตานีทั่วไป แต่ที่บริเวณยอดกลับพบแทงยอดออกมา สอง ยอดนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ จากที่มีลำต้นเดียวนะคะ ทำให้ผิดแปลกไปจากต้นกล้วยตานีต้นอื่นนะคะ กำลังคอยเฝ้าดูว่าเมื่อถึงข่าวกล้วยออกเครือ กล้วยตานีต้นดังกล่าวจะมีสองเครือหรือไม่นะคะ โดยนายสัญญายังบอกว่าเมื่อเข้ามาสังเกตดูใกล้ๆนะคะ เอามือลูบๆดูเห็นตัวเลข หนึ่งสาม แล้วก็ ห้าสาม นะคะ ประมาณนั้นเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็เลยเตรียมซื้อเลขติดไว้นะคะ เผื่อจะได้โชคในงวดนี้นะคะ ขณะที่ชาวบ้านและบรรดาคอหวยในละแวกนั้นนะคะ เมื่อทราบข่าวนะคะ ก็แห่กันมาขอโชคขอลาภนำผ้าแพรสามสีมาผูกไว้ที่โคนต้นทันทีนะคะ พร้อมกับจุดธูปเทียนมาบูชาขอเลขเด็ดนะคะ บางก็เอาแป้งโรยถูหาส่องหาเลขเด็ดนะคะ ต่างคนต่างมองเห็นเลขนี้เลยนะคะ เห็นตามนี้นะคะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดแปด ห้าสามแปด ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ หลายสายตาก็หลายตัวเลขนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หลายสายตาก็หลายตัวเลขนะคะ นี่เลยนะคะ กล้วยตานีต้นเดียวมีสองปลีนะคะ แล้วก็เลขโผล่ชัดเลยนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ